เด็กๆเรามาต่อในแบบฝึกหัดที่ 11.6 นะ ไฟฟ้าเคมีม.5 เทอม 2 สำหรับข้อที่ 1 นี้เนาะเขาให้เด็กๆเขียนแผนผังเวนเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างระหว่างเซลล์ปฐมภูมิและเซลล์ทุติยภูมิ keyword สำคัญของข้อนี้อยู่ที่คำว่าแผนผังเวน โอเคนะ เซลล์ปฐมภูมิแล้วก็เซลล์ทุติยภูมิ ทีนี้ไอ้แผนผังเวนหน้าตามันเป็นแบบนี้ลูก ในคณิตศาสตร์หนูก็น่าจะได้เรียนมาแล้วเนาะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ เท่ากันหรือเปล่าก็ไม่รู้ทีนี้ไอ้ลักษณะของแผนผังเวนมันก็คือจะมี ลักษณะที่ มีส่วนที่เหมือนแล้วก็ส่วนที่ ต่างโอเคไหมโดยถ้าคุณครูให้วงสีเหลืองเป็นเซลล์ปฐมภูมิ ตรงนี้เป็นเซลล์ปฐมภูมินะ แล้วก็วงสีชมพูเป็นเซลล์ทุติยภูมิ สิ่งที่เด็กๆจะเอาข้อมูลมาใส่ตรงนี้ ก็คือสิ่งที่เซลล์ปฐมภูมิแตกต่างกับเซลล์ทุติยภูมิในทางเดียวกันถ้าหนูเอาข้อมูลของเซลล์ทุติยภูมิมาใส่ตรงนี้มันก็คือสิ่งที่แตกต่างจากเซลล์ปฐมภูมิแต่ถ้าเด็กๆใส่ข้อมูลตรงนี้ข้อมูลตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่ทั้งเซลล์ปฐมภูมิและเซลล์ทุติยภูมิมีเหมือนกัน โอเคไหมโอเคไหมดังนั้นไอ้ตรงกลางตรงนี้จะเป็นลักษณะร่วมหรือลักษณะที่เหมือนกันของปฐมภูมิและทุติยภูมิ เด็กๆนึกออกไหมเด็กๆก็ไปเปิดหนังสือลูกแล้วเด็กๆก็ดูสิ่งที่เหมือนแล้วก็ต่างโดยสิ่งที่เหมือนของสองสิ่งเอามาไว้ตรงนี้สิ่งที่ต่างก็ใส่ของใครของมันทางซ้ายและทางขวา จบไหม ทีนี้สิ่งที่เหมือนกันนะทั้งเซลล์ปฐมภูมิและเซลล์ทุติยภูมิก็คือนำไปใช้เป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าได้ ส่วนเซลล์ปฐมภูมิเนาะเซลล์ปฐมภูมิเช่นถ่านไฟฉายถ่านนาฬิกา ประมาณนี้มันเป็นเซลล์หรือแบตเตอรี่ที่ไม่สามารถนำมาประจุไฟ ใช้ซ้ำได้ก็คือถ้ามันหมดแล้วก็ทิ้งเลยเนาะ ไม่สามารถ นำมา ประจุ ไฟ ใช้ใหม่ได้ พูดง่ายคือมันไม่สามารถชาร์จไฟแล้วเอาไปใช้ใหม่ได้ ส่วนเซลล์ทุติยภูมิ เช่น เซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วเนาะ หรือเป็นพวกแบตเตอรี่ในรถยนต์นะลูก มันจะสามารถชาร์จไฟแล้วก็ใช้ใหม่ได้เนาะ ก็แค่นี้ ข้อ 1 ก็ประมาณนี้พอ ประมาณนี้แหละส่วนข้อ 2 ลูก เขาถามว่า เพราะเหตุใดเมื่อใช้แบตเตอรี่ตะกั่วไปนานๆ จึงไม่สามารถประจุไฟได้อีกเนาะ แสดงว่า แบตเตอรี่แบบตะกั่วเนี่ย เป็นแบตเตอรี่ชนิดที่เป็นเซลล์ทุติยภูมิลูก เซลล์ทุติยภูมิ เพราะมันประจุไฟใช้ใหม่ได้ ทีนี้เราจะมาหาเหตุผลว่าเมื่อแบตเตอรี่ตะกั่วใช้ไปนานๆ ทำไมเราไม่สามารถประจุไฟได้อีก โอเคไหม ทีนี้ถ้าเด็กๆไปเปิดหนังสือเรียนม.5 เล่ม 2 เนาะที่หน้า 131 นะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 131 ลูก เด็กๆจะพบว่าปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดและแคโทดขณะจ่ายไฟนะ สิ่งที่เกิดขึ้นในแบตเตอรี่ตะกั่วนะ ที่ขั้วแอโนดลูก ที่ขั้วแอโนดมันจะมีตะกั่ว ที่เป็นของแข็งลูก แล้วก็มีสารละลายอิเล็กโทรไลต์ตัวนี้ ขณะที่เรา จ่ายไฟหรือใช้แบตเตอรี่ตะกั่วนะ สิ่งที่เกิดขึ้นจะได้ผลิตภัณฑ์เป็น ตัวนี้ แล้วก็ 2 อิเล็กตรอนที่ขั้วแอโนด ส่วนขั้วแคโทดสิ่งที่เกิดขึ้นขณะจ่ายไฟของแบตเตอรี่ชนิดนี้เนาะก็คือ เด็กๆเปิดหน้า 131 นะ เด็กๆลอกเลยลูก สิ่งที่เกิดขึ้น ฝั่งนี้ก็จะเกิด reduction ถูกไหมลูก แล้วก็ได้เป็น Pb S SO4 ที่เป็นของแข็งบวกกับ 2 น้ำ เด็กๆดูนะ สิ่งที่เกิดขึ้นขณะจ่ายไฟในแบตเตอรี่ตะกั่วเนาะที่ขั้วแอโนดไอ้นี่ทำปฏิกิริยากัน แล้วได้ผลิตภัณฑ์เป็นอันนี้ ส่วนที่ขั้วแคโทด สารตั้งต้นพวกนี้ทำยากันแล้วได้ผลิตภัณฑ์เป็นอันนี้ ดังนั้นเมื่อสารตั้งต้นถูกใช้จนหมดเมื่อสารตั้งต้นถูกใช้จนหมดมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นนี้นี่ดังนั้นมันจะให้กระแสไฟอีกไม่ได้เมื่อสารตั้งต้นหมดโอเคไหมทีนี้ข้อดีของแบตเตอรี่ตะกั่วก็คือในขณะที่มันจ่ายไฟไม่ได้แล้วถ้าเราอยากให้มันจ่ายไฟซ้ำอีก ถ้าเราอยากให้มันจ่ายไฟหรือใช้ได้อีกในครั้งหน้าเด็กๆจะต้องประจุไฟฟ้าใหม่หรือชาร์จไฟใหม่เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาย้อนกลับมาเป็นสารตั้งต้นที่พร้อมใช้งาน ชาร์จไฟเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ โอเคไหมโอเคไหมแต่ตอนนี้ณจุดที่เราจ่ายไฟแล้วได้เป็นอีนี้กับอีนี้ เด็กๆจะพบว่าอีของแข็งตรงนี้มันเป็นส่วนที่ทำให้มีปัญหาแล้วก็อายุการใช้งานน้อยลงเพราะระหว่างที่เราใช้แบตเตอรี่ตะกั่วไปเรื่อยๆไอ้ของแข็งตรงนี้ลูกบางทีมันหลุดออกจากตัวขั้วดังนั้นการที่เราจะชาร์จไฟแล้วทำให้มันเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ สามารถทำได้ไหมลูกไม่ได้ โอเคไหมดังนั้นเหตุผลจริงๆของข้อนี้ถ้าเด็กๆจะตอบว่าเมื่อใช้ไปนานๆทำไมมันถึงประจุไฟไม่ได้ให้เด็กๆตอบว่าเพราะ PbSO4 ที่เป็นของแข็งเนี่ยลูก ซึ่งมันเกิดจากการจ่ายไฟ ตอนนี้เรากำลังกล่าวโทษอีนี่นะอีนี่นะอีเหลืองๆนี้นะ ที่เกิดจากการจ่ายไฟ บางส่วนลูก มันเป็นของแข็งใช่ไหมมันจะสามารถหลุดออกจากขั้วหรือพูดง่ายๆก็คือมันไม่เกาะ กับ ขั้วไฟฟ้า หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันหลุดออกมานั่นแหละลูกหลุดออกมา จากขั้วไฟฟ้า จึงทำให้ แผ่นตะกั่วลูก แผ่นตะ กั่ว เกิดการผุกร่อน จนไม่สามารถ ประจุไฟได้อีก ทีนี้เรามาต่อในข้อที่ 3 ลูก ข้อที่ 3 keyword สำคัญของโจทย์ข้อนี้คือเขาให้เปรียบเทียบค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานของเซลล์ ซึ่งเปรียบเทียบ เซลล์เชื้อเพลิงอัลคาไลน์แล้วก็เซลล์ที่เป็นแบบเยื่อแลกเปลี่ยนโปรตอน ซึ่งให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 134 และ 135 เนาะ โดยในหน้า 134 นะ เด็กๆจะพบหัวข้อเกี่ยวกับเซลล์เชื้อเพลิง อัลคาไลน์ลูก เซลล์เชื้อเพลิงแบบอัลคาไลน์นะ อยู่ที่หน้า 134 เนาะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นที่ขั้วแคโทด เด็กๆลอกในหนังสือเลยนะ ถ้าดูครูไม่ชัดเจนนะ ครูก็ลอกมาจากหนังสืออีกทีหนึ่งนะ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ขั้วแคโทดก็คือแก๊สออกซิเจน บวกน้ำ อันนี้ไม่มีใครสามารถจำได้เนาะ หนูเอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่นเนาะ แทนที่จะจำสิ่งพวกนี้เนาะ ซึ่งมันไม่ได้ออกข้อสอบเยอะหรือบ่อยนะ แล้วก็ที่ครึ่งเซลล์แค่แอโนดลูก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ประมาณนี้ โอเค เขาบอกให้เด็กๆเปรียบเทียบค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานถูกไหม แสดงว่าเด็กๆต้องหา E0 เซลล์ลูก E0 เซลล์ โอเคไหม โดย E0 เซลล์ให้เด็กๆเอา E0 reduction ของครึ่งเซลล์ที่เป็น แคโทดขึ้น ลบด้วย E0 reduction ของครึ่งเซลล์ที่เป็น แอโนดลูก จากนั้น ให้เด็กๆไปเปิดตารางลูกเพื่อดูศักย์ reduction ของครึ่งเซลล์ทั้งสองเนาะ ซึ่งครึ่งเซลล์ด้านบนนะ มี E0 reduction เท่ากับบวก 0.40 โวลต์ ส่วนครึ่งเซลล์ ด้านล่าง ให้เด็กๆไปดูสมการที่เป็นปฏิกิริยาย้อนกลับตรงนี้ลูก หนูต้องมองให้มันเป็น reduction นะเข้าใจที่ครูใช่ไหม หนูต้องไปดูครึ่งเซลล์ที่เป็นน้ำรับอิเล็กตรอน แล้วก็กลายเป็น แก๊สไฮโดรเจนบวก 2OH ลบ หนูไปดูสมการนี้ในตาราง เข้าใจที่พูดใช่ไหม โอเคเนาะ ครึ่งเซลล์นี้มันเกิดออกซิเดชันก็จริง แต่เราจำเป็นต้องรู้ E0 reduction เราต้องรู้ E0 ในรูปที่มันเกิด reduction หรือเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับของตรงนี้ลูก โอเค ซึ่งเด็กๆจะได้ E0 reduction เท่ากับลบ 0.83 โวลต์ จากนั้นเด็กๆแทนในสูตร E0 เซลล์เลยลูก เด็กๆจะได้ E0 reduction ของครึ่งเซลล์ที่เป็นแคโทดก็คือตรงนี้ หนูเอา 0.40 มาใส่ ลบอันนี้เป็นลบตามสูตรนะ ลบ 0.83 ซึ่งเด็กๆจะได้ E0 เซลล์ของเซลล์เชื้อเพลิงแบบอัลคาไลน์ก็คือ 1.23 โวลต์ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เพื่อไปเปรียบเทียบกับเซลล์เชื้อเพลิงอีกหนึ่งอันเนาะ เก็บไว้ก่อน เพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับเซลล์ที่เป็นเยื่อแลกเปลี่ยนโปรตอนลูกสำหรับเซลล์เชื้อเพลิงแบบเยื่อแลกเปลี่ยนโปรตอนลูก เหมือนจะอยู่ในหน้า 135 ลูก เด็กไปดูที่หน้า 135 นะ ไปดูที่หน้า 135 นะ เด็กๆไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในเซลล์ประเภทนี้นะ ว่าที่ขั้วแคโทดและแอโนดเกิดอะไรขึ้น ที่ขั้วแคโทดลูกสิ่งที่เกิดขึ้นเด็กๆลอกมาเลย ตรงนี้คือแก๊สออกซิเจนนะ อันนี้คือเลข2เนาะโอเค ครึ่งเซลล์นี้เกิด reduction แล้วก็ได้2น้ำ น้ำเป็น L ส่วนครึ่งเซลล์แอโนด ครึ่งเซลล์แอโนด แก๊สไฮโดรเจน2โมเลกุล จ่ายอิเล็กตรอนลูก พอจ่ายอิเล็กตรอน ได้เป็นแบบนี้ สุดท้ายเราอยากรู้ E0 เซลล์ถูกไหม ซึ่งมีค่าเท่ากับ E0 แคโทด ลบ E0 แอโนด เด็กๆไปเปิดตาราง E0 reduction เนาะ แล้วเด็กๆก็ไปหา E0 reduction ของอันข้างบนก่อน เด็กจะได้ E0 reduction เท่ากับบวก 1.23 โวลต์ ส่วนอันนี้มันคือครึ่งเซลล์ไฮโดรเจน อันนี้คือครึ่งเซลล์ไฮโดรเจนลูก ครึ่งเซลล์ไฮโดรเจน เด็กๆจะพบว่าในตารางเนาะ ในตาราง ในตารางมันจะมี E0 reduction ของครึ่งเซลล์ที่เป็น 2 ไฮโดรเจน บวก 2 อิเล็กตรอน แล้วก็กลายเป็นแก๊สไฮโดรเจน โอเคไหม แต่ในข้อนี้มันคูณ 2 มาถูกไหม แต่การคูณ 2 มีผลต่อค่า E0 ไหม ไม่มี ดังนั้นให้เด็กๆไปเปิดตารางที่ 11.3 เนาะ มันอยู่ในหน้า 121 นะ แล้วเด็กๆก็ไปดูครึ่งเซลล์นี้ ให้เด็กๆโฟกัสที่ 2H บวกบวก 2 อิเล็กตรอน แล้วก็กลายเป็นแก๊สไฮโดรเจนแบบนี้ ไปโฟกัสเนาะ ไปโฟกัสนะ แล้วมันมีศักย์ reduction เท่ากับ 0 0 นะ อ่ะ โอเค จากนั้นไปหา E0 เซลล์ เอา 1.23 ขึ้นก่อน ลบด้วย 0 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1.23 โวลต์ อ่ะ เด็กๆคูณตัวเลขเนาะ ตัวนี้เนาะ เด็กๆก็จะได้ว่าจากสิ่งที่เขาให้เปรียบเทียบค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานของเซลล์เชื้อเพลิงทั้งสอง พบว่าค่ามันเป็นไงลูก ค่ามันเท่ากัน ค่ามันเท่ากัน อ่ะ เขาแค่ให้เปรียบเทียบใช่ไหม เด็กๆก็สรุปให้เขานิดนึง สรุปตรงนี้ละกัน หนูก็บอกว่าเซลล์ไฟฟ้าทั้งสองมีค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานของเซลล์เท่ากัน คือ 1.23 โวลต์ อ่ะ จบในส่วนของแบบฝึกหัดที่ 11.6 แล้ว เดี๋ยวเรามาต่อในคราวหน้าสำหรับแบบฝึกหัดที่ 11.7 เนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน บาย